ผ่านร้อนผ่านหนาวกันโอ้บ่แม่น ฮ้อนบ่ได้ผ่านเลยพี่น้องผ่านแต่หนาว <laughs> หากใหม่บ่มีแล้วพี่น้องเนี่ย เฮาสิมาฉีดกระตุ้นให้มันแตกหากใหม่นี่น้ำหมักหัวปลาเด้อพี่น้องนี่ที่เด็ดเลยนี่
มีแบ่งให้อยู่แต่ว่ามีบ่หลาย
มีว่าหลาย
เออเอาพี่น้อง
คันผู้ใดอยากลองนะ
อ่า <laughs>
ว่านี่เป็นไดแต่ว่ากระตุ้นแตกราก
อ่า
สวัสดีครับ สุระเกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ เฮาสิมา ฉีดฮอร์โมนฉีดน้ำหมักหัวปลาเฮาพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็หว่านเขา25กิโลต่อไร่คือกันพี่น้อง
อ่ากข61คือกันละ
61คือกันครับ อันนี้ก็ อายุ ผ่านมาแล้ว47มื้อพี่น้องเนี่ย
แปลงนี้47มื้อเด้อพี่น้อง
กับ ผ่านร้อนผ่านหนาวกันโอ้บ่แม่น ฮ้อนบ่ได้ผ่านเลยพี่น้องผ่านแต่หนาว
<laughs> หนาวอย่างเดียว
ผ่านแต่หนาวพี่น้อง
อันนี้47มื้อแล้ว
มาวันนี้เขาจะพามาเบิ่ง
เอา มาเบิ่ง
หากเขาก่อนเขาจะฉีดน้ำหมักหัวปลาเขาเด้อว่านี่เป็นไดเดี๋ยวนี้ยกให้เบิ่ง
เอา มาเบิ่งรากข้าว ซะก่อนบัดนี้พอเราฉีดแล้วเราก็สิมาติดตามเบิ่งหลังฉีดอีกเที่ยหนึ่ง
ประมาณ 3-4 มื้อ5 มื้อโอ้โห
ระวังระวังเด้อ
คือหมื่นแท้ล่ะ
ระวังต้นเขา ย่านถึงต้นเขาดอกว่า
โอ้นี่พี่น้อง <coughs> ต้นเขาเฮาอ่ะ โอ้ก็มีก็ยังหากมีอยู่เลยแต่ว่า มีบ่ทุกอันมีอันนี้ อันนี้หากเดินได้อยู่ต้นใหญ่แต่ว่าต้นน้อย หากใหม่บ่มีแล้วพี่น้องเนี่ย เฮาสิมาฉีดกระตุ้นให้มันแตกหากใหม่ คันเป็นจั่งซี้นี่ ผ่านอยู่ได้อยู่นี่ หากใหม่ๆจั่งซี้
ไหนอ๋อ
นี่ แต่ว่าคันเฮาฉีดแล้วเฮาสิมาถ่ายให้เบิ่งว่าเขาสิแตกหากเป็นจั่งใด ไปบัดนี้เฮาสิไปเตรียม อุปกรณ์เฮา
ไป
อัน อุปกรณ์เฮาก็มีเนี่ย เครื่องพ่น
มีเครื่องพ่น
อันนี้ น้ำหมักเฮาอันนี้น้ำหมักหัวปลาเด้อพี่น้องนี่ที่เด็ดเลยนี่
อ๋อ
ครับผมก็หมักไว้โดนเติมแล้วล่ะ
อันนี้แหละที่เขาใส่ให้มัน
กระตุ้นแตกรากนี่
อ๋อกระตุ้นแตกราก
ใส่ประมาณ100มิลลิลิตร100 ซีซีนั่นแหละ ต่อถังหนึ่งถัง20ลิตร25ลิตรก็ได้ประมาณนี้
อ่า
กะ เฮ็ดไว้ก็มีบ่หลายพี่น้องคันผู้ใดสนใจอยากได้ก็ ติดต่อมาเด้อผมเอา ดีละร้อยเนาะ
<laughs> มีแบ่งให้อยู่แต่ว่ามีบ่หลาย
มีบ่หลาย
เออเอาพี่น้อง
คันผู้ใดอยากลองนะ
อ่า
ว่านี่เป็นไดแต่ว่ากระตุ้นแตกราก
<laughs> แตกรากเพราะว่า
3 ถึง 5 มื้อไปดึงมึงเลย
อันนี้ก็คือน้ำหมัก
อันนี้น้ำหมักหัวปลา
หัวปลา
นี่
แล้วก็ใส่หยังอีก
แล้วก็มีอาหารเสริมนี่ อาหารเสริม
อันนี้ อาหารเสริมเป็นเม็ดแคปซูล
นี่เป็นแคปซูลเนี่ย อาหารเสริมพืชเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็คือเจ้าใส่ตัวนี้ประจำเลย
ใส่ประจำคันมีอ่ะ
อ๋อ
คันบ่มีก็บ่ใส่ใส่แต่น้ำหมัก
<laughs>
อันนี้มัน
แต่ก็ บ่ขาดดอกเอาคู่กันแล้วส่วนมากอะคู่กันนี่แหละ
ส่วนมากก็ใส่คู่กัน คันผู้ใดอยากได้อยากลองใส่ก็ เม็ดละ50
อ่ะเอาแบ่งให้พี่น้องเอาพี่น้องสนใจ
มีแบ่งคือกัน เม็ด50มาบัดนี้
เอาเม็ดละ 50 บาทท่านพี่น้องอยากได้เอาไปลองเพราะว่าเขาที่พาพี่น้องเบิ่งนี่กับพาหนาวมากันนี่แหละย้อน
ใส่สองอันนี้
อันสองอย่างนี่แหละที่ฉีดเสริม
แล้วก็คันมีพวก แมลงพวก เพลี้ยพวกหยังกะ พี่น้องก็เบิ่งเอาย่างเบิ่งในแปลงน่ะ คันมีก็เอามาใส่เอามาผสมรวมกันเลยฉีดในรอบเดียวได้
อ๋อเผื่อมีเพลี้ยมีหนอนมีหยัง
บ่ต้องไปฉีดหลายรอบคือเอาใส่รวมกันเลย
ว่าไป รวมกันเบิดเนี่ย ถึงอันฮอร์โมนน้ำหมักแล้วก็ยากำจัดซุ้มเพลี้ยหนอนน่ะ
แม่น
ผสมใส่กัน
คันในแปลงมีระบาดใส่เที่ยเดียวเลย มันจะได้ประหยัดเวลาเรา
อ๋อ บัดนี้ผสม ใส่งานจังไดให้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวตีผมก็แต่งตัวแล้วนี่
โอ้ตั้งตัวก่อนโอ้
นี่อันนี้รองเท้าผม เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน นี่อันนี้รองเท้า กันหอยกันน้ำได้เด้อพี่น้องนี่ใส่ดีๆเด้
อันนี้ก็ใส่ดีมัน
มันมืนมันขี้ตมบ่ติดไหม
โอ
เวลาเขาย่างฉีด
้
มันบ่หนัก ไปได้ดีเนี่ย ไปอยากได้ก็หาซื้อเอา ใส่น้ำก่อนประมาณครึ่งถังนะพี่น้อง
บัดนี้ อาหารเสริม
นี่อาหารเสริมเด้อพี่น้องนี่วิธีเฮ็ดมันก็เฮ็ดจั่งซี้เด้อ
อันดับแรกเราเอาน้ำใส่ขวดไว้ซะก่อนพี่น้องขวดหยังก็ได้ที่พี่น้องหาได้
ใส่นี่เราก็ดึงออกนี่
แล้วก็เอาตัวเม็ดแคปซูลเขา
ดึงออก เท
เท
ออกเบิดแล้วก็ปล่อยลงไปเลย
อันนี้คือใส่ได้2 ถัง
นี่ สองถัง
1เม็ด2ถังเนาะ1เม็ดแคปซูลน่ะ
นี่
เอาผสมน้ำแบบนี้แล้วก็เขย่าเด้อพี่น้อง
ยาวเลย นี่ดำปึ๊ดละ นี่
วันนี้เขาก็มาแบ่งครึ่งเป็น2ถัง
แบ่งครึ่งเด้อพี่น้อง
แบ่งครึ่งเพราะว่าเขาใส่2ถัง
แบ่งครึ่งขวดเด้อบ่แม่นวัดครึ่งหนึงกรรมการครึ่งหนึงเด้อ นี่ ใส่เข้าไป แต่ว่าครึ่งหนึง
กะว่า
เอานิ้วไว้นี่
โอ้ยเนาะ โอ้ยจังเป็นใส่พื้นที่วงสวิงไกลแล้วดึก
นี่ ไปแล้ว นี่น้ำหมักเขาก็ดีใส่ร้อยนี่เขา วัดแล้วเขาขีดไปเอา
อันนี้แก้วเฉพาะ
แก้วสำหรับใส่อันนี้เลยเนี่ยใส่ไปเลยร้อย
เดี๋ยวเป็นจั่งใดวันนี้
นี่เด้ เม็ดแคลเซียมทั้งนั้นละ
ประมาณนี้ <laughs>
แล้วก็เอาน้ำใส่ให้เต็มแล้วก็ฉีดได้คั้นฉีด ผสมยาฆ่าแมลงยาฆ่าเพลี้ยก็เติมลงไปแล้วก็ใส่น้ำฉีดเลยพี่น้อง
บัดนี้เอาน้ำใส่
อันนี้เอาน้ำใส่
พอแล้ว25 โล25 ลิตรน่ะ
เตรียมพร้อม เดี๋ยวใส่ฝาปิดปากยังหน่อย
บาดไว้แท้ติ25 ลิตรพุ่นเด้อน่ะ
ค่อยได้เบียกไว้วะ แม่นสิ
ฉีดแล้วแล้ว
พี่น้อง เอาไปฉีดเรียบร้อยแล้ว อีกประมาณ 3-4 มื้อ เดี๋ยวที่พาพี่น้องมาติดตามผลว่านี่เป็นไง
มาติดตามนำกันเด้อพี่น้อง
คลิปนี้ก็ ไว้ซ้ำนี่ละไปเศร้าเมื่อยก่อน <laughs> เมื่อยไร ครับ ซ้ำนี่ละครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อคลิปหน้าพอกันไหม
ครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้า
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับบาย